ครับแล้วก็มาถึงช่วงคําถามคําตอบกับผลิตภัณฑ์โอ peration บิมนะครับกับท่านรองศาสตราจารย์ดรภัยป้นทองกันในช่วงนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับก็เป็นคําถามของผู้ชมทางบ้านนะครับที่ส่งมาทาง member at bimroy.com นั่นเองนะครับก็จะเป็นคําถามทั่วไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โอ peration บิมนะครับซึ่งคําถามแรกเนี่ยถามเกี่ยวกับเรื่องของอาการที่มีความแตกต่างกันเช่นบางคนบอกเป็นภูมิแพ้มีอาการคอกเสพก็ได้รับประทานผลิตภัณฑ์ของเรา นะครับทั้งสูตรสีเขียวเอ้ยสูตรสีชมพูเอ้ยบางคนบอกทานสองสัปดาห์เห็นผลบางคนต้องทานทีแบบ2 2> สองเดือนสเดือนเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละคนพื้นฐานของระบบภูมิคุ้มกันของแต่ละคนนะฮะอ,อย่างสาเหตุของอาการต่างๆเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลครับทีนี้ไอการไม่สมดุลที่ว่าเนี่ยมันมากหรือมันน้อย ซึ่งไม่มีอะไรบอกได้ซึ่งไ,ไม่มีอะไรบอกได้บางคนอาจจะร่างกายแข็งแรงดีครับมันอาจจะผิดปกติไปเพียงเล็กน้อยเพราะฉะนั้นการตอบสนองมันก็จะเร็วใช่ไหมฮะทานไปสองสาวันก็เออรู้สึกดีขึ้นละแต่บางคนที่ระบบภูมิคุ้มกันเขา,าผิดปกติไปเยอะมันไม่สมดุลมากๆเลยแล้วก็อาจจะเป็นมาเป็นเวลานานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็ต้องใช้เวลา ซึ่งแต่ละคนจะมีต้นทุนร่างกายไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันอาการของโรคความรุนแรงก,ก็ไม่เหมือนกันแต่เหมือน<ต>กันอีกกาคา ความแข็งแรงของร่างกายสิ่งแวดล้อมอาหารการกินความเป็นอยู่สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆพวกนี้มันมีผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทั้งหรือไม่กระทั่งปริมาณในการรับประทานใช่ที่แตกต่างกันด้วยใช่บางคนอาจจะทานเพียงวันละหนึ่งเม็ดแต่บางคนอาจจะทานเช้าสองเย็นสองวันละสี่มันก็แตกมันก็ให้ผลแตกต่างกันละอ้อาแต่ถ้าในกรณีที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้โดยตรงรับประทานผลิตภัณฑ์ของเราอย่างน้อยควรจะมีปริมาณยังไงไหมฮะอาจารย์ คืออย่างน้อยต้องสองเม็ดถ้าแพ้อากาศธรรมดาสมมตินะ,ะเขาเป็นภูมิแพ้แพ้อากาศธรรมดาเนี่ยวันละสองเม็ดอาจจะเพียงพอแต่ถ้าเป็นมานานและอาการรุนแรงบางทีสองเม็ดไม่เพียงพออาจจะต้องทานสี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันแล้วแต่อาการด้วยคือถ้าบางคนไม่แน่ใจกังวลมากๆโทรถามได้กลัวว่าอาการรุนแรงสามารถรับประทานในปริมาณที่มากขึ้นเรื่อยๆได้ไเราเคยมีเทสติมเนียล ทานจนวันหนึงถึงสิบสอเม็ดนะคะแต่ในฉลากเนี่ยเราจะเขียน1-9ึ่งถเก้าซึ่งเราคิดว่าเกเม็ดเนี่ยมันเพียงพอละอที่จะปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้อย่างรวดเร็วรนะคะเ,เคยมีคนทานวันละสิบสอเม็ดก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะไม่มีนะคะการ,เ,ราเกินปริมาณไม่มีเพราะว่ามันคืออาหารครับ สิ่งที่เรารับประทานที่อยู่ในแคปซูลนะคะ,ะมันเป็นอาหารทั้งนั้นเลยกรณีของคนที่เป็นเบาหวานค่ะมีทั้งเบาหวานด้วยเป็นข้อเข่าเสื่อมด้วยซึ่งสองอาการเนี้ะจะมีสูตรในการรับประทานแตกต่างกันอยู่แล้วค่ะคือถ้าเป็นเบาหวานเราจะเน้นสูตรเบาหวานใช่ไหมฮะถ้าเป็นข้อ,ข,อขา้อเข่าเราก็จะเน้นสูตรข้อข่าก่อนก็คือสีชมพูค่ะทีนี้จะเห็นว่า สูตรไหนก็ตามไม่ว่าสูตรสีเขียวสีฟ้าสีชมพูสีส้มครับสูตรมันถ้าคุณไปดูข้างกล่องมันจะเหมือนกันหมดเลยเปอร์เซ็นต์ของวัตถุดิบที่เราเอามาใช้เพราะฉะนั้นฤทธิ์ของมันก็จะคล้ายคลึงกันนั่นก็คือมันจะใช้ได้ทั้งเบาหวานข้อเขา่าภูมิแพ้กดไหลย,ย้อนอ,อะไรเนี่ยได้หมดเลยแต่ทำไมเราถึงมีสูตรสีฟ้ากับสีชมพูขึ้นมาอันนี้เพื่อเราจะให้อาการนั้นมันบรรเทาเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นอาจจะต้องถามตัวเองว่าตอนนี้อยากจะให้อาการไหนหายไปก่อนอ,อย่างบางคนเป็นเบาหวานเป็นข้อเขา่าแต่เบาหวานเนี่ยสามารถควบคุมได้ด้วยยาหมอน้ำตาลลดลงเป็นปกตินะโดยยาของหมอแต่ตอนนี้คุณปวดเขา่าคุณก็ใช้สูตรสีชมพูก่อนบรรเทาอาการปวดเข่าก่อนซึ่งมันก็จะช่วยเบาหวานด้วยไม่ใช่ไม่ช่วยอ่ะมาคําถามต่อมาครับ<ม>เป็นเรื่องของ เบาหวานอีกเหมือนกันเรื่องของค่าระดับน้ำตาลหลังอดอาหารกับค่าน้ำตาลสะสมอันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามมาว่ามันคืออะไรแล้วมันแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์ถ้าค่าน้ำตาลหลังอดอาหารที่เรียก a าส t n n g l ร o ช s ู ga r เนี่ยนะคะคมันเป็นค่าที่บอกถึงปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดในวันนั้นๆวันที่เราวัด อ๋พอพราะโดยปกติ<า>ที่เราจะไปตรวจสุขภาพจะ<า>มีการเจาะเลือด<า>อันนี้คือแบบนี้<า>แต่ถ้าเป็นค่าน้ําตาลสะสมค่าน้ําตาลเฉลี่ยสะสมเนี่ยนะคะมันเป็นค่าที่น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันจะไปรวมตัวกับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงนะคะแล้วเมื่อถ้าน้ําตาลยิ่งสูงค่านี้มันก็จะยิ่งสูงแล้วค่าเนี่ยมันจะอยู่นาน ม,มันจะเป็นค่าที่วัดระหว่าง4ี่สัปดาห์ถึงสิสัปดาห์เราถึงเรียกเป็นค่าน้ำตาล bon สะ<า>สมคือม <umbai. S 2> ันจะอยู่นานเท่ากับอายุของเม็ดเลือดแดงก็คือ4สัปดาห์ถึง12สป <lire>. ัปดาห์ซึ่งค่าเนี้ยมันจะมีประโยชน์มากกว่าสำหรับผู้ป่วยที่ชอบกลัวหมอดุนี้จะคือเพราะปกติหมอเขาจะ หนัาตรวจทุกสอง,งสเดือนครับเพราะฉะนั้นเวลาจะไปตรวจพรุ่งนี้วันนี้ก็งดแป้งงดน้ําตาลทุกอย่างเลย<อ>กินแต่ผักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ลดมันก็ลดอพอไปวัดน้ําตาลก็ปกต<อ>ิแต่ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้สองสาเดือนที่ผ่านมาก่อนที่จะไปวัดกินอะไรมาก็ไม่รู้เยอะแยะ<อ>ไปหมดทั้งแป้งทั้งน้ําตาลเพราะฉะนั้นหมอเขาจะตรวจค่า น้ำตาลสะสมน้ำตาลสะสมที่เราเรียกว่าฮิโมกลบินเอวเนี่ยเพราะอันนี้มันจะบอกได้ว่าเมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณกินยังไงนะถ้าค่านี้มันสูงก็แปลว่าคุณไม่ได้อดอาหารหรือไม่ควบคุมอาหารจริงหรอกคือพฤติกรรมยังไม่ได้แบบว่าดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นใช่แล้วค่าน้ำตาลหลังอดอาหารนี่ควรจะอยู่สักเท่าไหร่ครับอาจารย์จริงๆของฝรั่งเนี่ยฝรั่งตัวโตเนาะเขาก็ใช้ประมาณ 120- 126ถึง มิกรัมต่อเดซิลิตรแต่ถ้าเป็นคนไทยเขาจะเอาประมาณ 110. 1 <110 S 2> ้อยสิบร้อยสิบก็พอส่วนค่าน้ำตาลสะสม,สะมโดยปกติคนปกติก็ไม่ควรเกิน6.5%เอร์ซแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเบาหวานแล้วก็กินยาควบคุมอยู่เขาก็อนุโลมให้ถึงได้ไม่ควรเกิน7%อ๋อคือ6.5นี่ในคนปกติคนปกติไม่ควรเกินนี้แต่ถ้า ป่วยเป็นเบาหวานอยู่แล้วไม่ควรเกิน7จ็หไม่ควรเกิน7.5หรือรักษาระดับให้ใกล้เคียงนี้ถ้าสมมติมันเยอะกว่านี้ก็แปลว่าไอ้สองเดือนที่ก่อนคุณจะมาพบแพทย์นะคุณทานสเปะสปะไปเรื่อยแล้วล่ะคือถ้าคนที่ต้องการตรวจสุขภาพแบบละเอียดสามารถออบอกความประสงค์นี้กับคุณหมอได้ไหมครับว่าผมขอตรวจน<อ>้ำตาลสะสมหมอเขาจะตรวจอยู่แล้วค่ะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน อ่ะหมายถึงว่าถ้าคนที่ตรวจสุขภาพปกติทั่วไปอ๋ออันนี้ต้องขอตรวจเองนะฮะซึ่งก็มีผลไหมฮะก็ถ้าเราไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับค่านี้มันก็จะปกติอยู่แล้วอืไม่เกินไม่เ6.5อ่แต่ถ้าป่วยเป็นเบาหวานมันก็จะเกินไปเพราะว่าน้ําตาลมันจะสะสมในเลือดเนื่องจากเซลล์เอาไปเข้าไปใช้ไม่ได้ถูกไหมเจ็ดจุดนี่หมายถึงว่าเกณฑ์ของเบาหวานค่ะ แต่ถ้าสูงเท่าไหร่ถึงถือว่ารุนแรงแล้วอันตรายคือเกิน7.5ก็ไม่ดีแล้วอะ่ะ<อ>ยังฝรั่งอาจจะให้ถึง8อะไรอย่างเงี้ยนะคะโอ้ก็อันตรายะนะฮะนะฮะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่าการตรวจเรื่องของเบาหวานเนี่ยจะมีผลต่อหลายๆค่ะมันาาจะมีผล, <ๆ S 2> ลต่อการปรับขนาดยาของหมอด้วยครับแล้วก็มันอาจจะมีผลตามมาผลที่จะไปมีผลต่อระบบประสาทตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับแผลที่จะเกิดขึ้นอะไรพวกนี้มันจะมีผลหลายอย่างแล้วในกรณีเดียวกันนี้ผลิตภัณฑ์โอเปอเรชันบิมของเราผลิตจากมังคุดถั่วเหลืองงาดําฝรั่งซึ่งจริงๆเป็นผลไม้ค่ะซึ่งมันก็มีแป้งมันก็มีแป้งมีน้ําตาลอยู่แต่เราสกัดนะคะเราไม่ได้เอาแป้งออกมาอไม่ได้เอาน้ําตาลออกมาคนที่เป็นเบาหวานก็สามารถรบประทานได้ค่ะไม่มีการเพิ่มของน้ําตาลใดๆทั้นสิ้นไม่มีค่ะ ซึ่งรวมไปถึงน้ำมังคุดด้วยไหมครับน้ำมังคุดนี่มันจะมีแป้งอยู่แล้วก็มีน้ําตาลธรรมชาติอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานเนี่ย ก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อยนะบางคุอ่เราไม่แนะนำไม่แนะนำนะครับก็เลือกรับประทานเฉพาะที่เป็นแคปซูลแล้วกันนะครับปริมาณหรือว่าวิธีการรับประทานก็ปรึกษาได้กับมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเช่นเดียวกันนะครับามาถึงวิธีการรับประทานผลิตภัณฑ์ของ Operation BIM ิอาจารย์พูดเสมอว่าให้รับประทานตอนท้องว่างหรือก่อนอาหารก่อนอาหารที่กี่นาทีแล้วท้องว่างที่พูดถึงเนี่ย หมายถึงช่วงเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงถ้าตื่นเช้ามาทานได้เลยก่อนรับประทานอาหารเช้าเนี่ยครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงนะก็เหมือนกับยาหรือเปล่าอาจารย์ก็คล้ายๆยาแล้วถ้าเกิดคนที่ต้องทานยาไปด้วยทานพร้อมกันได้ไหมฮะก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะอ่าก็คือครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงถือว่าเป็นก่อนอาหารค่ะแล้วที่บอกว่าท้องว่างนี่คือก็ช่วงนี้แหละค่ะอืมเพราะว่าเราตื่นขึ้นมาใช่ไหมคะ ในร่างกายยังในท้องยังไม่ได้ทานอาหารอะไรเลยก็เป็นช่วงท้องว่างทีนี้ถ้าหลังอาหารเย็นอย่างเงี้ยเราก็บอกครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมงครึ่งมันจะย่อยถึงสามชั่วโมงมันก็ผ่านไปที่ลำไส้แล้วเพราะฉะนั้นคือจะทานหลังอาหารเช้าก็ควรจะทิ้งเอาไว้สักสามชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ค่ะประมาณสองช่วโมสองชั่วโมงถ้าลืมทานตอนต่อเนื่ ตอนตอนก่อนนะหรือจะเป็นมื้อไหนของวันก็ได้ใช่ค่ะควรจะทิ้งเอาไว้สักประมาณสองชั่วโมงนะครับก็จะถือว่าเป็นท้องว่างค่ะมันมีผลยังไงบ้างคะอาจารย์เวลาที่เราไปทานตอนท้องว่างก็คือการดูดซึมมันจะได้มากกว่าอย่าลืมว่าถ้าเรากินอาหารด้วยคือโดยปกติเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยเขาจะบอกว่าทานพร้อมอาหารอ่าเพราะมันก็คืออาหารถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเราทานพร้อมอาหารเนี่ยที่พื้นที่สําหรับดูดซึมมันต้องไปแย่งกับอาหารถูกไหมฮะ ดังนั้นพื้นที่ดูดซึมของผิดพันธ์มันก็น้อยลงมันก็มันก็คงจะถูกดูดซึมจนหมดแหละแต่มันจะช้าอก็คือไม่แนะนำว่าว่าจะต้องทานตอ้อ้องว่างมันก็จะเร็วขึ้นจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าค่ะซึ่งไม่มีผลในการที่กัดก็เพราะไมมกท้องไม่มี่ะไรทั้งสิ้นนะครับ